สวัสดีนะคะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ก้อยด้วยนะคะ วันนี้มีหัวข้อมาพูดคือข้อดีของการเป็นคนโสด คนไม่มีแฟน จะมีเวลาทำอย่างอื่น นอกจากการดูหนัง คุยโทรศัพท์ มีเวลาอยู่กับเพื่อนมากขึ้น กลับบ้านดึกก็ได้ ไม่ต้องโทรรายงานใคร ไม่ต้องทะเลาะกับใคร ประหยัดค่าใช้จ่าย แบบว่าไม่ต้องไปเที่ยวไหน ร้องเพลงคนไม่มีแฟนของพี่เบิร์ดได้อย่างสะใจเลยค่ะ ไม่ต้องคบเพื่อนของแฟนที่เราไม่อยากรู้จัก ไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาแย่งแฟนเรา มีคนคอยเป็นห่วงเยอะ และคอยถามว่าทำไมไม่มีแฟน ไม่ต้องคอยหึงหวง ไม่ต้องห่วงว่าเขาจะสบายหรือเปล่า มีเวลาให้กับตัวเองเต็มที่ ไม่ต้องฟังคำว่าอนาคตของเรา ไม่ต้องอกหัก อันนี้สำคัญมาก ไม่ต้องกังวลว่าแต่ละวันใส่ชุดอะไรถึงจะถูกใจเขา ไปหาเพื่อนแต่งตัวแบบไหนก็ได้ พ่อแม่จะรักเป็นพิเศษ เพราะอยู่ติดบ้าน ไม่ต้องเปลี่ยนตัวเอง เพื่อเอาใจใคร ไม่ต้องคิดมาก มีทางเลือกให้กับชีวิตมากขึ้น และไม่ต้องร้องไห้ ได้ทำใจตามความฝันตามใจตัวเองอย่างเป็นสุขไม่ต้องกังวลถึงใคร คิดถึงคนหลายๆคนพร้อมกันได้ สักสิบคนเลย คิดถึงตัวเองมากขึ้น รักตัวเองมากขึ้น ชินกับการอยู่บ้าน เพราะไม่มีแฟนชวนเที่ยว เล่นเน็ตได้นานสะใจ เหมือนเมื่อคืนไลฟ์ไปหกชั่วโมง จะคุยกับใครก็ได้ไม่มีใครหวง มีเวลาดูละครน้ำเน่ามากขึ้น เข้าถึงพระธรรมได้ง่าย ไม่ต้องคอยโทรศัพท์ ไม่ต้องคอยโทรหาใคร ไม่ต้องเปลืองค่าโทรศัพท์ด้วย ไม่ต้องคอยระแวงคนที่เดินข้างๆจะเป็นใคร จะทำอะไรก็ได้ ไม่โดนเพื่อนด่าว่าลืมเพื่อน คิดถึงใครก็ได้ที่เราอยากจะคิด ไม่ต้องทำหล่อทั้งวัน หรือไม่ต้องโปะหน้าให้สวย ไม่ต้องดัดเสียงให้ดูมาดแมน ไม่ต้องทำเสียงให้น่ารัก <laughs> จะทำอะไรก็ไม่ต้องเกรงใจแฟน ใครจีบก็จีบไป เพราะเราไม่มีแฟน ไม่ต้องเอาใจญาติพี่น้องแฟนด้วยนะคะ สามารถคุยกับเพศตรงข้ามได้โดยที่เราไม่รู้สึกผิดอะไร เพราะเราโสดไม่มีแฟน โสดสนิทสิทธิ์สายหน้า ไม่ต้องร้องเพลงอกหัก ประหยัดน้ำตา ไว้ร้องให้กับเรื่องอื่น ไม่ต้องคอยไปรับไปส่งใคร ข้อดีของการเป็นโสด มันก็มีความสุขแบบนี้เองละค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นโสดอยู่ก็ไม่ต้องไปเสียใจไปนะคะ เรามาเป็นโสดกันต่อไป ไม่ต้องไปกลัวเป็นโสดทำไม <laughs> เพราะว่าข้อดีของการเป็นโสดเยอะแยะเลย มีเวลาเก็บตังค์เข้ากระเป๋าด้วย รับรองหลังจากการเป็นโสด ครั้งแรกอาจจะเจ็บปวดนะคะ พอเรามาเป็นโสดจริงๆ มันมีความสุข พูดแล้วยังขนลุกด้วยเนี่ย <laughs> มันมีความสุขของการเป็นคนโสด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปเลย <laughs> ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด คนโสดศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กัน บ๊ายบายนะคะ ชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผลิตคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ